หลังจากที่พากันข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วเนาะทุกคน ยายศรีก็พากันมากินข้าวร้านอาหารร้านหนึ่งพี่น้องเอ้ย ร้านใหญ่อีหลีอีหลอมาเบิ่งบรรยากาศ ตั้งแต่ทางเข้าไป ร่มเย็นนะคะทุกคน ตกแต่งด้วยพันไม้เป็นธรรมชาติ คือกันกับอยู่ในป่าในเขาเบิ่งเอาโลดทุกคนเอ้ยจะแม่นมันเป็นตาเบิ่ง มันเย็นสบายตั้งแต่ก้าวย่างเข้ามานะคะทุกคนบรรยากาศเป็นธรรมชาติเหมือนอยู่ในป่าในเขา แต่ว่าตกแต่งเองนะคะทุกคนนี่เจ้าของร้าน มีไอเดียที่สุดเจ๋งมากเลยค่ะ ทางเขาไปก็เบิ่งเอาโลดพู้นน่ะอลังการอีหลีพี่น้องเอ้ย มามาสิพาเขาไปเบิ่งทางใน มันสุดยอดอีหลีพี่น้อง ร้านนี้ ยายศรีกับเพิ่งสิเคยเข้ามานะคะ เดี๋ยวสิเฉลยเด้อว่าร้านอะไรนะคะ ตอนจะจบมาเข้ามาในนี้เป้าหมายก็คือ ทานอาหารเที่ยงนั่นเลยจ้าทุกคน ตั้งแต่ทางเข้ามานี่ก็เบิ่งแบบงามหูงามตาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เริ่มบรรยากาศเข้าในร้านเลยทุกคนเบิ่งป๊าดพี่น้องเบิ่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 ง ตกแต่งได้สวยมากคุณน่ะ เก้าอี้ก็ได้ เก้าอี้ไม้นะทุกคน บรรยากาศภายในร้านเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ ตกแต่งข้างบนน่ะแบบว่า ข้างบนจะเป็นช่องอากาศ แล้วก็มีเชือกที่ลอยลงมา ถักร้อยลงมาแบบสวยงามนะคะทุกคน บรรยากาศในร้านวันนี้สงสัยคนจะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ร้านนี้มีความใหญ่มาก นะคะทุกคน มันจะมีหลายห้อง อ่าสำหรับไว้รับแขกน่าจะรับแขกได้เป็นพันนู่นละมั้งเนี่ย แล้วก็พนักงานเขาก็น่ารักน่ารักนะคะทุกคน take care ดูแลแขกดีมาก ยายศรีก็ พาหลานไปเดินเล่นนะคะทุกคน อ่ะ ย่างเข้ามาก็มาเอาบรรยากาศร้านนี่มันออนซอนนะพี่น้องออนซอน เราบ่เคยเห็นร้านใหญ่ปานนี้เนาะเข้าไปหลายร้านอยู่เนาะแต่ร้านนี้รู้สึกว่ามันสิใหญ่อีหลีพี่น้อง มาเบิ่ง พู้นน่ะ บ่แล้วบ่ทั่วยายศรีนะบ่แล้วบ่ทั่วงามหลาย อันนี้ทางลงไปสิพากันไปถ่ายรูปกับหลาน ไปชัดรูปภาพค่ะทุกคนได้รูปภาพมันเป็นร้อย อัด แน่นด้วยภาพวิดีโอนะคะ ไปรอบนี้ เบิ่งมาเบิ่งเลย ชมบรรยากาศทุกคนชมบรรยากาศด้วยกัน อ่าพิลึก มันสวยงามจริงๆค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ตกแต่งด้วยพันไม้ อ่านานาพันธุ์เหมือนกับอยู่ในป่าในเขานะคะ เราไม่ต้องไปเดินเขาให้มันเหนื่อย เข้ามาในร้านนี้แล้วเหมือนกับเราได้ขึ้นภูเขาเลย อันนี้ ยายศรีให้หลานถ่ายวิดีโอให้ค่ะ เห็นแล้วมันสดชื่นนะคะทุกคน เห็นแล้วมันสดชื่นมากเลย มองขึ้นไปข้างบนมีน้ำตก สวยงาม อันนี้ทางทางเดินก็จะมีตะไคร่น้ำนะคะ ตามโขดหิน มันก็จะเป็นแบบว่าเออเหมือนสปอร์เหมือนสปอร์ อ่าไม้ เขาเรียกว่าอะไร ไม้พันตะไคร่น้ำนะนะเอออันนี้ก็ทางมาอีก เฉพาะ อ่าทางห้องน้ำนะทุกคน อันนี้ห้องน้ำนะนี่ มันใหญ่มันอลังการ นะคะ เขาเรียกว่าตกแต่งสไตล์อย่างอันนี้ยายศรีกับโบว่าบ่เป็นเนาะ แต่บอกได้ว่ามันสวยสวยทุกที่นะคะ อ่าเนี่ย อันนี้ร้านเพื่อนสิให้พาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเพิ่นเห็นบันไดมันเป็นตะขึ้นไป เห็นไหมคะทุกคน หินขนาดหินแบนสวยๆ ก็ยังเอามาทำเป็น อ่าบันไดสวยงามให้พวกเราได้ชื่นชมได้ ชมบรรยากาศไปด้วยกันอย่าเพิ่งเบื่อนะคะทุกคน ร้านนี้น่าชมมากเลยค่ะ หลังจากที่เราลงบันไดมาแล้วนะคะ เราก็มาชม รอบๆบรรยากาศห้องนี้อีก เบิ่งทุกคนเบิ่งเบิ่ง ภายในห้องโถงอีกห้องหนึ่งนะคะ กว้างมาก แล้วนี่ก็ ร้าน หิวข้าวแล้วก็มาสั่งอาหารกินนะคะ สองสามเมนูนะคะ การกินก็ต้องดูกระเป๋าเราด้วยเนาะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วก็เหลือกิน นะคะทุกคน มาทานด้วยกันกับยายศรีนะคะ ร้านนี้อยู่ที่ แถวบ้านเพนะทุกคน บ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ อำเภอบ้านเพเออบ้านเพเป็นอำเภอเนาะ ยายศรีก็จะตักกินต้มยำนะคะ ต้มยำโป๊แตกเขา รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆคือมันพอดีนะคะ มันไม่เปรี้ยวเกินไป ไม่เผ็ดเกินไปนะคะรสเดียวกันกับที่ยายศรีกินเลย เพราะว่าร้านนี้เขาไม่ใส่พริกเผ็ดนะคะ ถ้าเป็นร้านอื่นเขาก็จะใส่พริก เน้นพริกว่างั้นเถอะ ถ้าขึ้นชื่อว่าต้มยำแล้วเนาะ นี่จ้ะทุกคน บรรยากาศที่ร้านนะคะ